สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Missus Wisa นะคะ วันนี้นะคะกิ๊กก็จะพาทุกคนนะคะมาเปิดโรงรถนะคะว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะคะ ก็ตามกิ๊กมาดูเลยค่ะ นี่นะคะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเปิดไฟ ก็เข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเห็นของนะคะ อันนี้ อันนี้เป็นรถอะไรอะ รถยก รถยกก็จะเป็นเก้าองเก้าอี้นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นเครื่องตัดหญ้านะคะ สมัยโบราณนะคะ ก็โรงรถที่นี่นะคะ ก็มีเอาไว้เก็บของค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะนะคะ โต๊ะ โต๊ะทานอาหารนะคะ โต๊ะนี้เป็นโต๊ะกว้างมากเลยนะคะ สามารถเปิดขึ้นได้อีกนะคะ เปิดออกได้อีกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนาฬิกานะคะ ก็ของ ของทุกอย่างก็ยังใช้ได้อยู่นะคะทุกคน คือแบบแต่ว่าเราเอาไว้ขายนะคะ ก็ของพวกนี้ก็ที่เก็บไว้ก็คือเอาไว้ขายนะคะ ไม่ใช่จะเป็นทุกครอบครัวนะคะ ทุกคนที่มีโรงรถเอาไว้เก็บของนะคะ ก็มีเป็นบางครอบครัวนะคะ อันนี้ก็เป็นกระปุกออมสินนะคะ ของในกล่องนี่ก็เต็มเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรต่ออะไรนะคะ ก็เป็นกล่องไม้กล่อง กล่องที่เห็นจะเป็นกล่อง กล่องเยอะมากนะคะ ก็จะมีข้างในนะคะ แบบเบ็ดเตล็ดปะปนกันไปนะคะ ของทุกอย่างนี่ขายได้ทั้งหมดเลยนะคะ แต่จะเอ่อวางไม่ค่อยเป็นระบบระเบียบสักเท่าไหร่อันนี้ก็จะเป็นเอาไว้แขวนผนังนะคะ ไว้โชว์นะคะ เป็นเหมือนอคนตีกอล์ฟนะคะ ที่นักสะสม อันนี้ก็เป็นพวกนาฬิกานะคะ เป็นรูปภาพเก่าๆ พวกนี้ก็ราคาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าความแพงหรือราคาสูงมันขึ้นอยู่กับคนวาดนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับการใช้การใช้อะไรวาดลงกับอะไรนะคะ ก็จะมีตู้เก่านะคะ อันนั้นก็เป็นเป็ดเอาไว้ไอ้นี่ตกปลานะคะ ก็จะมีโต๊ะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะเล่นไพ่นะคะ ทุกคนพับได้นะคะ ก็จะมีฮาร์เลย์อยู่คันหนึ่งนะคะ คันนี้นะคะก็ไม่ได้ใช้เลยนะคะ เพราะว่าอากาศมันหนาวนะคะ ออกไปก็หนาว ทุกคนคือของของมันเยอะมากนะคะ คือเอ่อโรงรถนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเอ่อไม่ใช่ว่าจะเป็นทุกครอบครัวนะคะของคนอังกฤษนะคะ บางครอบครัวนะคะเขาไม่มีที่เก็บของนะคะ เขาก็จะเอาของนะคะมาไว้ในโรงรถนะคะ แล้วก็เอารถจอดข้างนอกนะคะ แต่ก็เป็นบางครอบครัวนะคะเอ่ออีกบางครอบครัวเขาก็จะมีเอ่อโรงเก็บของของเขาแยกต่างหากนะคะ แล้วก็โรงเก็บรถก็คือโรงเก็บรถนะคะทุกคน ส่วนที่นี่นะคะเป็นอีกเอ่อคือแบบเอาไว้เก็บของคือแบบย่อยๆนะคะ เมื่อก่อนนี้คือรกมากนะคะ คือของเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้โต๊ะตู้เตียงอะไรนะคะ คือเยอะมากเลยนะคะ คือแล้วทีนี้กิ๊กก็กิ๊กกับแฟนนะคะ ก็ได้ย้ายมันออกไปไว้ในอ่าข้างนอกนะคะ ออกออกไปไว้อ่าอ่าที่ร้านนะคะ ก็เลยของมันก็ในในนี้ก็จะมีอยู่นิดหน่อยนะคะ ก็ไม่ได้ว่าเยอะเหมือนเมื่อก่อนนี้นะคะสำหรับเมื่อก่อนนี้นะคะ คือแบบเยอะมากนะคะ หาที่เดินไม่ได้เลยนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ กิ๊กก็พามาดูนะคะว่าโรงรถของคนอังกฤษนะคะ เขาเอาไว้ทำอะไร เขาไว้เก็บรถจริงๆไหมนะคะ ก็นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ กิ๊กก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กิ๊กนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ กิ๊กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ